เปิดข้อความแรกปูไปรยาโผล่ฝากถึงอดีตพี่สะใภ้ชมพู่อารยา ก่อนหน้านี้เรียกได้ว่าต้องขอแสดงความยินดี โน้ตวิเศษแพทริเซียกู๊ดที่เรียกได้ว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีสำหรับงานแต่ง ซึ่งภายในนั้นถูกจัดอย่างเรียบง่ายท่ามกลางครอบครัวทั้งสองฝ่าย ซึ่งงานแต่งครั้งนี้ทั้งคู่ก็ได้วันมงคลเลขสวย อย่างวันที่ ยี่สิบ เดือนธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสอง โดยในเวลาต่อมาโน้ตวิเศษและแพทริเซียกู๊ดนั้นก็ได้จัดฉลองมงคลสมรสณ The Ballroom Capital Hotel Bangkok ในธีมสวนอังกฤษที่เนรมิตบรรยากาศได้หวานชื่น ท่ามกลางเหล่าบรรดาคนดังและเซเลบริตี้มาร่วมความแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่ง ซึ่งเรียกได้ว่าภายในงานมีคนดังมากมายเข้าร่วม และได้สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมาก นั่นคือแฟชั่นของคุณแม่ลูกสาม อย่างชมพู่อารยา สะใภ้ใหญ่แห่งบ้านรังสีสิงห์พิพัฒน์ ที่ได้ควงคุณสามีน็อตวิสรุตพร้อมลูกทั้งทั้งน้องสายฟ้าพายุ และน้องแอบิเกลไปร่วมแสดงความยินดี โดยเจ้าตัวมาในชุดเดรสซีทรูคลุมตั้งแต่คอถึงพื้น แต่ก็ดูแซ่บสะดุดตาสุดๆ ทั้งนี้อดีตรักเก่าของไฮโซโน้ตที่ใครหลายคนทราบกันดี นั่นคือปูไปรยาที่คบหากันถึง ห้า ปี ก่อนตัดสินใจจบรัก ก็เหมือนว่าจะมาร่วมแสดงความคิดเห็นในฐานะอดีตน้องสะใภ้ โดยปูไปรยานั้นก็ได้โผล่แสดงความคิดเห็นกลางไอจีหลังเห็นชมพู่อารยาในงานแต่งโน้ตแพทริเซีย โดยเธอนั้นได้แสดงความคิดเห็นเป็นอีโมจิรูปหัวใจนั่นเอง ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการแสดงความรัก และสะท้อนให้เห็นว่าทั้งคู่นั้นมีสัมพันธ์อันดี ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในฐานะเดียวกันก็ตาม ทั้งนี้ก่อนหน้านี้เองสาวปูก็ได้โผล่เคลื่อนไหวหลังอดีตคนรัก โน้ตวิเศษแต่งงาน เลือกแพทริเซียกู๊ดใช้ชีวิตคู่ โดยงานนี้โน้ตวิเศษได้โพสต์คลิปวิดีโอครั้งแรก หลังเสร็จพิธีแต่งงานพร้อมระบุข้อความว่า Officially married Pat Note ซึ่งสาวปูไปรยาอดีตคนรักเก่า ก็ได้แปลเปลี่ยนมาเป็นสถานะมิตรภาพที่ดี ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นกลางอินสตาแกรมพร้อมแท็กแพทริเซียกู๊ดทันทีว่า Congratulations เรียกได้ว่าเป็นมิตรภาพที่สวยงามระหว่างรักเก่า ที่ถึงแม้จะเลิกกันไปแล้ว แต่ก็ยังมีความหวังดีให้กันอยู่เสมอ